บอสนกพงศกรหัวหน้าผู้นำองค์กรหมอลำเสียงวิหกได้ออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องคะหลังจากที่หัวหน้าแมนจักรพันธ์ออกมาโพสต์เกี่ยวกับงานทางด้านการแสดงนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะหมอลำหลายๆคณะก็ถือยกเลิกงานไปหลายๆคณะพี่น้องคะเช่นเดียวกับทางด้านคุณแมนจักรพันธ์นะคะออกมาโพสต์บอกว่าเครียดนะงานเดือนพฤศจิกาโดนยกเลิกไปแล้วเก้างานเจ้าของมันบ่เท่าใดดอกทีมงานทีมงานล่ะเกือบสองร้อยกว่าคนแล้วเพิ่งได้ออกงานยังบ่ได้อิ่มปากอิ่มท้องเขาอยู่ว่าซั่นพี่น้องนี่คือโพสต์ของทางด้านคุณแมนจักรพันธ์นะคะพี่น้องคะแล้วบอสนกพงศกรหัวหน้าหมอลำเสียงวิหกนะคะเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าบ่ต่างกันบ่ต่างกันดอกน้องสู้ๆไปจับมือกันให้แน่นๆย่างผ่านไปพร้อมๆกันครับว่าซั่นนี่คือความห่วงใยของบอสนกพงศกรที่มีต่อสายงานเดียวกันพี่น้องคะได้ออกมาโพสต์แบบนี้ให้กำลังใจกับหัวหน้าแมนจักรพันธ์นะคะถือว่าช่วงนี้นะคะพี่น้องคะวงการหมอลองหมอลำนะคะกะถือยกเลิกไปหลายๆงานหลายๆคณะพร้อมพี่น้องคะก็ถือว่าอ่าเป็นการเป็นการไว้อาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะพี่น้องคะทางด้านหมอลำหลายๆคณะกะบางหม่องบางสถานที่กะแสดงได้อยู่แล้วแต่กาลเทศะนะคะพี่น้องคะแล้วแต่จังหวะนะคะแล้วแต่เหตุอันควรแล้วหลายๆวงหลายๆคณะก็ถือยกเลิกไปเช่นกันพี่น้องคะวงการหมอร้องหมอลำเพิ่นก็ได้ให้กำลังแรงใจกันเรื่องนี้ทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้ออกมาให้กำลังใจกับหัวหน้าแมนจักรพันธ์นะคะซึ่งขอบอกว่าตอนนี้นะคะสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี หลายๆคนต่างก็คิดฮอดคิดถึงศิลปินที่เจ้าของมักพี่น้องคะเชื่อมั่นว่าหลายๆคนคิดฮอดอย่างแน่นอนพี่น้องคะแฟนคลับของไผของมันเนาะเป็นช่วงที่หลายๆคนเฮาต้องแบบเข้าใจฝากไปถึงอยากฝากไปถึงองค์กรถึงน้องๆในองค์กรของแต่ละคณะให้เห็นใจหัวหน้านำพี่น้องคะคือบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดบ่มีผู้ใดอยากให้เป็นในเมื่อสถานการณ์บ้านเมืองเฮาเป็นแบบนี้ก็อยากให้น้องๆทุกๆคนอยู่กับหัวหน้าเห็นใจหัวหน้าเพิ่นนำนะคะหลายๆวงหลายๆคณะเพิ่นก็ได้รับผลกระทบคือกันแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นเหตุที่สุดวิสัยจริงๆเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เราไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นเลยแต่พอมีเหตุการณ์เฮากะดูแลกันไปอยู่กับหัวหน้ากันไปผู้ใดมีแรง support มีอีหยังพอที่สิช่วยเหลือเจ้าของได้กะให้เบิ่งให้แยงหัวหน้านำเป็นการ น้ำพึ่งน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เป็นการซอยเหลือจุนเจือซึ่งกันและกัน อันใดที่พ่อสิอ่าซอยเหลือเจ้าของได้เฮากะตามเหตุตามสมควรนะคะ ถือว่าเรื่องนี้ทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นก็เป็นคนที่มีใจอบอ้อมอารีต่อหมู่คณะนั่นแหละพี่น้องคะถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่ อยู่วงการเดียวกันเห็นใจกัน แล้วบอสนกพงศกรเพิ่นก็เป็นคนที่แบบว่ามีจิตใจอ่อนโยนพี่น้องเป็นคนที่มีใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่หลายๆองค์กรนะคะพี่น้องคะแล้วสำหรับบอสนกพงศกรนะคะ บอกเลยว่างานนี้กระสู่คือกันพี่น้องคะเพิ่นก็เลยได้มา อ่าพองานถูกยกเลิกหลายๆงาน เพิ่นก็เลยเอาเวลาว่างมาสร้างภาพยนตร์นี่แหละพี่น้องคะตอนนี้กำลังถ่ายทำภาพยนตร์ ถือว่าเป็นอีหยังที่อ่าใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์นะคะสำหรับบอสนกพงศกรนะคะ เป็นการที่หลายๆคนเข้าไปเห็นบอสนกพงศกรให้มีทีมงานได้มีอยู่มีกินได้มาสร้างเป็นถ่ายทำภาพยนตร์ช่วงนี้กำลังถ่ายทำเมื่อวานนี้เป็นมือเปิดกล้องสำหรับน้ำตาโสเภณี ซึ่งบอสนกพงศกรตั้งใจมากๆ ฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี สนับสนุนนะคะ ภาพยนตร์ของบอสนกพงศกร ซึ่งตัวละครแต่ละคนที่แสดงถือว่าสุดยอดมากๆ แล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศบ้านๆที่บอสนกพงศกรเพิ่นได้นำมาสร้างในภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับน้ำตาโสเภณีหลายๆคนก็สิผ่านหูผ่านตาอ้ายคมสันสาวงามตาหลายๆคนก็สิได้ยินได้ฟังจาก การแสดงทางด้านหมอลำแต่ตอนนี้บอสนกพงศกรได้ นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ให้กับแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งย้อนเบิ่งอีกพี่น้องคะเชื่อมั่นว่าหลายๆคนเคยเห็นแต่อยู่ในหมอลำพอมาเป็นหนังแล้วสิเป็นจั่งใดนะคะนี่พี่น้องคะศิลปินหลายคนแสดงหลายบทหลายบาทอย่างน้องอาอายสกุณาพรกะแสดงเป็นแววตาซึ่งเป็นลูกของงามตาของอ้ายคมสันบอกเลยว่าเรื่องนี้สกุณาพรได้ถ่ายทอดอารมณ์เข้าถึงอารมณ์ได้แบบสุดยอดมากพี่น้องคะแสดงบท ร้ายกะร้ายสุดๆบทโศกกะโศกสุดๆพี่น้องฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ติดตามเบิงการพลิก character หรือพลิกบทบาทครั้งยิ่งใหญ่ของน้องอาอายสกุณาพรนะคะอยากให้แม่ๆได้เข้าไปถึง อีกหนึ่งบทบาทของอีหลานะคะ พี่น้องบอกเลยว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ มีหลายๆอย่างที่สิให้เฮาได้เห็นถึงความสามารถในตัวของน้องอ๊ะอายสำหรับเรื่องนี้มีศิลปินหลากหลายพี่น้องคะเขาไปเบิงไปให้กำลังใจไปสนับสนุนพ่อจ๋าพงศกร เชื่อมั่นว่าแม่ๆหลายๆคนที่รักในตัวของพ่อจ๋าในตัวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรในตัวของศิลปินองค์กรหมอลำเสียงวิหก อย่าปล่อยให้พ่อจ๋าเดียวดายนะคะ พี่น้องคะเข้าไปสนับสนุนเข้าไปเบิงวันไหนที่เพิ่นปิดกล้องสิออกฉาย เดี๋ยวทางบอสนกพงศกรเพิ่นก็สิออกมาบอกเฮาอีกเทื่อนึงแต่ตอนนี้นะคะเฮาหลายๆคนกะรู้แล้วว่าพ่อจ๋ากำลังถ่ายภาพยนตร์หรือกำลัง ตั้งกล้องถ่ายภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะฝากแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะรอติดตามรอชมผลงาน รอชมผลงานของศิลปินแต่ละคนบอกเลยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ ถ้าใครเข้าไปเห็นเสี่ยกำพลพี่น้องโอ้โหบอกเลยว่า ย่างรอพี่น้องคะสำหรับ พ่อจ๋าพงศกรเรื่องนี้บอกเลยว่าเสี่ยกำพลย่างรอพี่น้องคะมาดเข้มอีกหนึ่ง character ของบอสนกพงศกรแล้วมื้อนี้ยายสิทธิ์ได้เห็นจากเพจของมามีตูนะคะที่เพิ่นได้เอาพ่อจ๋านะคะหรือเสี่ยกำพลมาลงพี่น้องขออนุญาตมามีนะคะมามีตูด้วยเพราะว่า หล่อเหลือเกินสำหรับเสี่ยกำพลนะคะพี่น้องขออนุญาตด้วยนะคะมามีขอให้พี่น้องได้เห็นเสี่ยกำพลคนหล่อของเราด้วยค่ะ
ของแท้อีหลี
พี่น้องเบิ่ง
ของแท้บ่จ้าเสี่ย อย่ามาตั๋วเด็กในร้านเจนะ ทั้งหล่อทั้งรวยนะเสี่ย
ที่มาเสียอีหยังคะหนู
ตายแล้ว
ก็หลอนอยู่
ปอดให้เบิ่งไปหยัง ของแท้อีหลี เสียรวยอีหลี ของแท้บ่จ้าเสี่ย อย่ามาตั๋วเด็กในร้านเจนะ ทั้งหล่อทั้งรวยนะเสี่ย
ที่มาเสียอีหยังคะหนู
ตายแล้ว
<laughs> พี่น้องคะติดตามน้ำตาโสเภณีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ